สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็เราก็จะมาซื้อเบ็ด physical นะครับผม นะถึงมันจะไม่ดีเท่าออโรราก็เถอะ นะ แต่ว่า ขอเถอะนะ อย่างน้อยต้องมีเบ็ดแบบดีๆติดตัวนะครับ ก็ ผมเอามาเพราะว่า อยากได้ตังค์อะ อยากได้ตังค์นะครับผม ไปครับผมเราจะมุ่งหน้าสู่ เกาะโบราณนะครับ เราเดินโอ้โหแสงวิ่งวิ่งวิ่งอย่างสวย นี่ครับก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีครับ ในการซื้อเบ็ดอะไรพวกนี้ น้องก็จะปล่อยเครื่องยนต์ ยาวๆเลยครับ แต่ฝรั่ง ไม่มีคนเลยเหรอ ถ้าตกได้ปลาลุงเนี่ยคือแบบว่า โอ้โหเป็นแบบว่า ลุงวิ่งวิ่งอ่ะ4 คูณ 4เท่าไหร่ไม่รู้ว่า นะคะแต่ว่าหลอดเล็กมากนะ ถ้าตกได้ปลาหมึกเนี่ยน่าจะ ทานไม่ค่อยไหว เพราะหลอดใหญ่ยังยากเลยครับ และอันนี้โชค45ด้วย ทำไมปลาใสแปลกๆโอ้ โอ้ my god โอ้ มีสีวิ่ง เขาบอกว่าคูณเท่าไหร่นะ 4.5 เปล่า บวกราคาขึ้น 4.5 โอ้โห ปลาวันนี้ราคาเท่าไหร่อ่ะ โอ้โห โอ้ได้ปลานี้ละ ไม่มีเหยื่อที่ดีกว่านี้นะครับ จาก quest เหยื่อกลายเป็นคนที่ชอบเล่นเหยื่อไปเลยครับผม
แต่นอนบ่นอยู่คนเดียวเนาะโอ้ยเป็นอย่างนอบอ
ถ้าได้หมึกเนี่ยโอ้โห
มันจะมียาแล้วมันไม่ยาวอ่ะ รายการจ้าแต่งตัวพร้อมแล้วมะ แต่งตัวพร้อมแล้วกางเกงก็ตั้งตัดมาเลยได้นี่
ปลาซาดีนนี่ก็ ไม่อยากได้เลยปลาซาดีน ปล่อยได้ไหมเนี่ย ไม่ใช่ปลาซาดีนอย่างนั้นก็ได้ราคาหรอวะ นี่ปลาตัวเดียวที่ได้ลุงอ่ะ บอกคุ้มเลยบอกคุ้มเลย
อ้าวสิไปออกรายการจ้าแต่งตัวพร้อมแล้วกางเกงก็ตั้งตัดมาเลยได้นี่ โอ้ยกางเกงทั้งเสื้อทั้งกางเกงเห็นบ่สิทายเบิ้ง โอ้ยดีใจแฮงได้ไปออกรายการ กางเกงสั่งตัดมาเลยนี่จะสัมผัส
ใช่ปลาตัวเดียวที่ได้ลุงเหรอ
เขาเซิร์ชไปสัมภาษณ์ตัว อย่างคือเป็นมาจาก
ฟิสเซอร์ในตำนาน ใช่ไหมฟิสเซอร์ใช่ไหม เฮ้ยลุงเหรอ ลุงเหรอจะเป็นสายลุงเหรอ ลุงหรือเปล่าวะ ผมอยากได้แบบ ไอ้โพไซดอนเหมือนกันนะ ดูสิว่าลุงหรือเปล่า เฮ้ยลุงอีกตัวครับ มีสองตัวแล้วมีสองตัวแล้ว อ๋อมันจะเป็น MY อะไรไม่รู้เนี่ยถ้ามันจะเป็นสีลุงนะ โอ้โหเท่เลยอ่ะ โอ้โหคูณ 4.5 บวกราคาเพิ่มเป็น 4% ครับ 4.5% เอาแล้วรวยแล้วทีนี้ น่าจะรวยง่ายขึ้นครับ ถ้าปลายากๆมาแต่ไม่รู้จะได้หรือเปล่านะ เพราะว่าตัวปลาตัวยากๆนี้ ดิ้นดีจริงครับ
เห็นไหมหนูพูดเอาอีกไหม หนูหัวเราะอ่ะ ไม่พอเขาพูดว่ารายการหยามก็ตัดไปเลยดีไหมพี่ ไม่ต้องให้หนูพูด
ตกหนอนอันนี้เสร็จแล้วผมก็จะ ลงคลิปแล้วนะครับก็อาจจะสั้นไปนะครับเพราะว่า ผมก็ว่าอู้ได้เยอะแล้วมั้งนะ ปลาที่แบบว่า รุ้งๆเนี่ย ผมชอบมากเลยอ่ะ ได้กี่บาทอ่ะ นี่ได้รังเหยื่อ yes รังเหยื่อรังเหยื่อ อยากให้แบบรังเหยื่อคุณภาพไปคริสต์มาสกลับมา รังเหยื่อคุณภาพมันซื้อที่ไหนไม่รู้ครับ แมลงแมลงแมลง เอ๊ะ แมลงอ่ะ อันนี้ไม่ใช่เบ็ดออโรราเนี่ย ถ้าออโรรามันอาจจะดีกว่าเบ็ดอันนี้เยอะเลยนะครับ แต่ว่าเบ็ดอันนี้แพงกว่านะ งานใหญ่แล้ว ขอได้แมลงอ่ะ แต่ถ้าลุงสองตัวก็พอแล้วครับ ก็หมานพอแล้วครับ ลุงสองตัวหมานละ ก็ ปลาว้าว ปลาก็ดีนะครับโชคเยอะ นะครับ แต่ว่าเอาเป็นตกใช้เหยื่อแมลงไปกัน อ้าย โอ้โห โอ้โห สี่ตัวไปแล้วปลาลุง แมลงช่วยใช่ไหมเนี่ย โอ้ย มันช้าครับก็เสียมัน แต่แบบเล่นในคอม ใช้สูตรอะไรพวกเนี้ย เยี่ยมเลย อันนี้ก็แบบว่า คือแบบผมถนัดหลอดใหญ่มากเลย แต่ปิด300นี่หลอดใหญ่มากเลยครับ ตัวเดียวกันเลย แบบว่า อาจจะราคาแพงนะครับ เฮ้ยอ้า กระดูกสันหลังเมกาป่ะ สีลุ้งอีกโว้ย อีก 4% แพงนะ ถ้าเป็นสีลุ้งเนี่ยโอ้4 กว่ากิโล หนักอยู่นะ สุดท้ายครับ ก่อนที่จะจากลากันนะครับด้วยบรรยากาศการขาย ปลา ตีให้สมบูรณ์ไปเลย อันนี้น่าจะเอาปลาหมึกไม่อยู่อ่ะ คิดว่านะ หลอดเล็กกับปี้ต่อขนาดนี้ โอ้โหได้หมึกลุงนี่ ยิ้มเลยนะ ต้องไปฝึกครับต้องไปฝึก เยอะๆนะ เพราะว่า มันก็ไม่ได้ขนาดนั้นครับ เราไม่ได้เกเอลออโรรา แต่ว่ายังไม่ได้ยินเสียงน้ำวนน้ำวนเลย ไปครับเราก็จะมุ่ง สู่โมสวูดนะซึ่งมันก็นานอยู่พอสมควรเราก็จะตัดไปเลยนะครับ มาครับผม เราจะขายปลาสายรุ้งก่อนนะเราค่อยไปขายปลาอย่างอื่นครับ เราจะขายปลาที่หนักที่สุดก่อน เราจะได้อะไร ตื่นเต้นอย่างนั้น400โอ้ แพงแพงอยู่แพงอยู่ ไม่ธรรมดา จากมีอันนี้มาเนี่ยน่าจะ ราคาน่าจะขึ้นกันหลักร้อยอยู่ครับ ปลาตรงนี้200โอ้โห ธรรมดาที่ไหน พวกนี้ก็นะครับตามสภาพเฮ้ยนี่ไง ตอนนี้จะได้อะไร300ถือว่าไม่ได้ถูกเลยนะครับก็ถือว่าเอาเรื่องอยู่นะครับหลักร้อยหลักพันเนี่ย นี่ครับ27ไปซื้ออะไรอ่ะ ซาดีน โอ้ซาดีนยังจะได้80นะ ซาดีนลุงเนี่ยโอ้ น่าจะขึ้น100อยู่ครับ ก็เป็นไงกันบ้างครับสำหรับเบ็ดนี้ ก็ขี้เกียจเบ็ดรอเบ็ดออโรราครับก็เลยเคลียร์รอนะครับ ก็เลยทำการซื้อนะครับ โดยไม่รอเบ็ดออโรรานะครับ ก็มันก็ไม่เป็นไรแล้วครับ บ๊ายบาย